ที่ตะเป๋าไปฟังบรรดากูรูนักวิเคราะห์นักวิชาการให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยนะ
อืม อืม
คือก็มีอาจารย์บางคนก็บอกว่าอ๋อ
อืม
ที่ไม่กลับเนี่ยก็หนึ่งอย่างที่เราอธิบายไปก็เป็นข้ออ้างทางออกก็จริงๆก็ไม่ได้จะกลับหรอก
อืม อืม
หรือสองก็คือที่กลับไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะว่าไอ้ดีลที่เคยไว้ว่าจะไปจับมือกับลุงกับใครเนี่ยมันมันไปไม่ได้เพราะว่ามาถูกพันธนาการโดยพรรคก้าวไกลไปแล้วดิ้นไม่ออกวันนี้ก้าวไกลเขาเล่นเกมทุกอย่างในการมัดเพื่อไทยเอาไว้
อ๋อ อ่า ใช่
ให้ดิ้นไม่ออกคือมัดเมื่อไหร่ยูเสีย
ใช่เออ
ถ้าพูดง่ายๆว่าแบบว่าเพื่อไทยเสียหมาใช้คำนี้เลยอ่ะเอออันนี้ใช้คำแรงๆแบบให้เข้าใจเลยนะว่า
<laughs> เออเออ
สิ่งที่ก้าวไกลกำลังพันธนาการเพื่อไทยวันนี้คือเพื่อไทยต้องต้องมีวิธีการในการหลุดออกไปแบบให้มันไม่ถูกคอรหาเพราะว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหเพื่อไทยขยับนิดนึงเนี่ยบรรดาด้อมส้มฝั่งนู้นนี่รอถล่มกันเลยนะคะขนาดคุณภูมิธรรมพี่อ้วนไปให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่ง
ใช่ อืม อ่า
ซึ่งจริงๆคุณภูมิธรรมเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจในการจะพูดเลยนะว่า
เออ
มีสูตรนี้อยู่ในใจแต่ด้วยพิธีกรชงคำถามไปว่าอ้าวแล้วถ้าการจับมือกับก้าวไกลเนี่ยมันเดดเอ็น
อ๋อ อ่า
มันไปไม่ได้แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าก็จะเป็นข้ามขั้วใช่ไหมเป็นสูตรข้ามขั้วใช่ไหม
อืม อ่า
คุณภูมิธรรมเท่าที่จะเป๋าฟังให้ความเป็นธรรมกับเขาเขาก็พูดแบบนี้เลยว่าเราก็ไม่อยากคิดไปถึงตรงนั้นเขาใช้คำนี้ใช่ไหมคะหรือถ้ามันจะต้องเป็นนั่นคือทางออกสุดท้ายจริงๆเขาใช้คำนี้ซึ่งเราก็มองว่ามันก็เป็นวิธีการตอบแบบก็ตามกติกานะไม่ได้ออกนอกกติกา
อ่าอ่า เออ ซึ่ง ใช่แล้วก็ไม่ไม่ปิดประไม่ปิดประตูไงมันคือไม่ปิดประตู
ใช่ใช่ คือการเมืองอ่ะคุณจะให้มันอยู่ทางตันไปตลอดเหรอมันไม่ใช่ทุกคนคนเป็นนักการเมืองอ่ะหน้าที่ของคุณคือคุณต้องนำพาประเทศให้เดินต่อไปได้ไง
อืม ใช่
นี่คือการคิดแบบนักการเมืองเขาต้องคิดว่าถ้าถ้ามันถึงทางตันคุณต้องหาทางออกส่วนทางออกนั้นเขาก็อธิบายต่อนะว่าถ้ามันจะต้องเป็นทางออกนั้นจริงๆมันก็ต้องคุยทุกฝ่ายคุยแม้กระทั่งกับก้าวไกลด้วยว่าเอ้ยคุณต้องยอมรับนะว่ามันสูตรของคุณมันไปไม่ได้
อ่า อืม ใช่เพราะว่า
คุณไปเป็นฝ่ายค้านนะเอออะไรก็ต้องคุยกันแบบนี้
อ่า เดี๋ยวเพื่อไทยอ่ะเขาก็จะมีเหตุผลเพราะว่าอ่าถ้ากรณีเพื่อไทยไปไม่ได้ไอ้ก้าวไกลไปไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นแล้วช่วงนี้เราเราเคยพูดกันแล้วว่าอ่าคนเสื้อเหลืองเริ่มเริ่มเคลื่อนไหว
อ่า
อ่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นฝ่ายสนับสนุนอ่าฝ่ายอนุรักษ์นิยม เอฟ ซี ลุงตู่หรืออะไรพวกเนี้ยเขาเริ่มมีการสะกิดกันแล้วว่าเขาต้องเตรียมกันที่จะเคลื่อนไหว
อืม คือคือสถานสถานสถานการณ์อย่างที่พี่เล็กเล่าให้ฟังเนี่ยหลายคนก็เรียกว่ามองข้ามช็อตไปแล้วว่ามันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวใช่ไหมคะเพราะวันนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องกำลังต่อสู้อยู่ก็คือพรรคก้าวไกลที่เขาก็เล่นกับกระแสของสังคมกระแสโซเชียล
อืม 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 อ่า ใช่ อืม
ทางฝั่งของเอ่อฝ่ายสวหรือคนที่จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะทำให้ก้าวไกลไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้เอง
อืม
เขาเขาก็ความมีความพยายามในการที่จะต้องใช้ สังคมมาเป็นหลังพิงเขาเหมือนกันไง เพราะงั้นเพราะวันนี้มันเหมือนกับทั้งสองฝ่ายคู่กัน ทีนี้มันก็เลยถ้าให้อ่านแบบอีกแบบหนึ่ง
อืม
การที่คุณทักษิณออกมาในลักษณะของการที่อาจจะมีการเลื่อนกำหนดกลับอะไรแบบนี้อาจจะเป็นว่าไม่ไม่ไม่อยากเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องในสถานการณ์นี้หรือเปล่าให้เขาสู้กันให้จบไปก่อนหรือเปล่า
อืม อืม
ใช่ไหมคะ เหมือนกับที่คุณหญิงเขาพูด
ใช่
คุณหญิงพจมานบอกว่าอยากที่จะให้แบบตั้งรัฐบาลให้เสร็จ
เป็นห่วง อืม
ให้จบก่อนแล้วค่อยให้กลับประมาณนั้น
อืมเพราะฉะนั้น
อืมก็มองได้แบบนี้เหมือนกัน
ใช่มันก็มันก็มองได้เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยมันจะมีปัจจัยโหมันเวลาอีกประมาณเดือนนิดๆเนี่ยเขาอาจจะมีข้อมูลหรือมีการตัดสินใจอะไรที่อาจจะแน่วแน่ตามเดิมหรืออาจจะขยับเล็กน้อยอะไรก็ได้เพราะว่า
อืม อืม ใช่ใช่ อืม แต่ทีนี้อ่ะ
แหมพี่ยังมานั่งนึกเลยว่าถ้ากรณีว่าเขาไปลงกัมพูชาใกล้ๆตรงเนี้ยแล้วนั่งรถเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
คือข่าวมันจะรั่วเยอะมะคือคือถามว่าเขาเข้ามาเขาก็ต้องอ่าเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
อืม
นั่งรถเข้ามาแล้วโหกว่าจะถึงถึงกรุงเทพอ่ะ
ใช่ เส้นทางระหว่างทางแต่แบบว่าความปลอดภัยน้อยกว่าเครื่องบินเยอะ
ใช่ ใช่ระหว่างทางเนี่ยโอเคยกเว้นว่าอ่ะเดี๋ยวไปปั๊มนี้ไปเปลี่ยนรถหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะมันต้องถึงขั้นนั้นเลยนะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เผื่อยิ่งเขาบอกว่ากลัวโดนหลอกหรืออะไรเงี้ยก็ต้องไว้วางต้องไม่ไว้วางใจก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่จะเปลี่ยนรถอะไรหรือเปล่าด้วย
เออ อืม แต่เปล่าว่าเครื่องบินอะ
ใช่ต้องเครื่องบินแหละแต่เพียงแต่ว่าจะลงสนามไหน
ใช่ไหมคะ